ชัดเจนเปิดนาทีพลอยโต้งควงกันเปิดตัวหวานหลังสงกรานต์ ก่อนหน้านี้หลังจากเพื่อนซี้ลิเดียสรันรัตน์เพิ่งประกาศสถานะโสดให้จนเกิดดราม่าเบาๆสำหรับนักแสดงสาวพลอยเชอร์มานที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีหลังมีข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่แอบซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่าแถมช่วงนี้โต้งพลอยยังตัวติดกันและมีภาพใกล้ชิดออกมาให้เห็นมากขึ้นโดยใน ติ๊กต็อก ของวงไทเทเนียมซึ่งคุณแม่ลูกแฝดนานาไรบีนาภรรยาของหนุ่มเวไทเทเนียมทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายคลิปบรรยากาศขณะที่เพื่อนแก๊งฮิปสเตอร์ของสามีกำลังดินเนอร์ฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบสาม ปีของวงไทเทเนียมโดยสมาชิกในวงต่างชวนเพื่อนสนิทครอบครัวคนรักมาร่วมวงปาร์ตี้ด้วยกันอย่างอบอุ่นนอกจากนี้จะมีเพื่อนสาวอย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณมาร่วมแจมด้วยนานายังแกล้งแพนกล้องแบบเร็วๆไปที่คู่ของโต้งทูพีกับพลอยเชอร์มานที่นั่งอยู่ใกล้กันพร้อมกับมีเสียงพูดแซวขึ้นว่าแพนมาคู่นี้หน่อยทำให้ทั้งคู่ต่างยกมือมาทำสัญลักษณ์วงไทเทเนียมขึ้นมาปิดหน้าพร้อมกันจากนั้นนานาก็ได้พูดแซวขึ้นมาอีกครั้งในจังหวะที่หนุ่มโต้งเดินออกจากโต๊ะอาหารไปว่าใครไม่อยากเป็นข่าวออกจากวิดีโอนี้ไปทำเอาเจนี่ถึงกับขำลั่นเลยทีเดียว และล่าสุดชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่พลอยเชอร์มานกับหนุ่มโต้งทูพีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เห็นภาพของโต้งพลอยร่วมกลุ่มปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนๆจนหลายคนสงสัยว่าคู่นี้ใช้คำว่าแฟนกันแล้วหรือไม่และล่าสุดก็ยิ่งตอกย้ำความหวานของทั้งคู่เข้าไปอีก เมื่อโลกโซเชียลได้แชร์โมเมนต์ของโต้งพลอยช่วงวันสงกรานต์ที่ทางเข็นจะเห็นสาดน้ำแต่คู่นี้สาดความหวานกันแล้วใน ติ๊กต็อก ก็มีการแชร์คลิปของทั้งคู่ที่เดินอยู่ด้วยกันที่พัทยาแถมทางด้านของพลอยเชอร์มานก็ยังตามติดขอบเวทีคอนเสิร์ตไปให้กำลังใจหนุ่มโต้งและพลอยก็ชัดเจนโพสต์ลงสตอรี่ของตัวเองด้วยเอาเป็นว่าคู่นี้ชัดเจนแล้วแถมคนเชียร์คู่โต้งพลอยก็เยอะมากบอกว่าคู่นี้เคมีไลฟ์สไตล์เข้ากันมากด้วย